ต้มมาม่า ต้มมาม่ากินจังใดจังสีได้ประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารให้ได้เยอะๆนะคะเขาก็จะมาหาเฮ็ดอีหยังก็ได้ที่เฮามักกินเราที่เฮามองว่ามีประโยชน์ ผักนั่นแหละค่ะ ผักเรากับเนื้อสัตว์เนาะอันนี้พี่สิกินมาม่ารสต้มยำห่อใหญ่ห่อใหญ่ๆมากๆแต่เด้อพี่สิใส่อีหยังแน่ พี่สิใส่หมูสับพี่มีหมูสับ เอามา หมูสับของพี่พี่สิใส่ พี่ใส่ผักๆหลายๆมื้อพี่เก็บ ลกหญ้ามื้อเช้าแน่ ก็เลยเห็นผักหลายก็เลยคิดเมนูเฮ็ดกิน พี่ใส่หมูสับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งสำนี่เนาะ ใส่หมูสับบ่สันทัด โอ้ยเนาะ ใส่กุ้ง อยากได้สารอาหารเนี่ยกินเนื้อสัตว์ไปนำ พี่เป็นคนมากินผักพี่ก็สิใส่ผักเยอะๆ เนาะ เพื่อสุดความสามารถแล้วล่ะ เสร็จแล้วพี่มีผักนะจ๊ะพี่ก็มีผักตำลึง พี่มีตำลึงเก็บผักตำลึง ลวกหญ้าไปกับพ่อ ใส่ลงไปมักกินผักใส่หลายๆ หม้อเฮามันเดือดมากมันร้อนมากพี่ตั้งไว้โดนแล้ว ตั้งหม้อเอาไว้เราไปอาบน้ำ ห้าวมันลงไป แขวดีๆยำมันลงไป ยำบ่ได้ก็ค่ายทิ่มเท่าละนะมันท่านหม้อ หม้อพี่เดือดมาก ฟดบุบๆอยู่ว่าหั่น มีพี่บ่คอยคมเด้ออย่าเข้าใจว่าพี่ ใส่ผักบุ้งแก่ผักบุ้งเหนียวพี่ก็เอากระหยอดมันมาแล้วล่ะนี่ก็ได้ มาที่นี่ โอ้ย โอ้อันนี้คนอยู่นี่ จนว่าสิเป็นตัวแล้วกูว่านี่คนมากคนไม้เปลือกไว้ใส่ประโยชน์อีกเด้อมาม่าดิบมานี่กะ ประมาณว่า กินดิบ กินดิบน้ำลายมันก็สิมีเห็น เขาก็เก็บผงมันไว้ ผงมาม่า พอใส่เวลาเขาใส่ผักหลายๆจังซี่ถ้าเขากินมาม่าห่อหนึ่งนี่ถ้าเขาใส่ผักหลายปานนี้ ผงมันนี่ความเข้มข้นมันสิบ่ได้พี่ก็เลยต้อง อันนี้เขาก็ชุดใหญ่เนาะพี่ก็มีอีกพี่ก็มีอีก เพราะว่านี่พี่กินมาม่าดิบแบบพี่เก็บไว้ ใส่ลงไปใส่ผงมันลงไปใส่หลายๆผงเพราะว่า ผักเขามันหลาย น้ำขวดใหญ่อะ ใส่ไปจนว่า เครื่องขวด หม้อนี่ หม้อพี่ก็บ่แม่นใหญ่หรอกว่าหม้อพี่มันน้อยพูนน่ะ มันได้รสจัดๆ เป็นยังไงเป็นคนวิ่ง เวียนขึ้นใส่อยู่เลยกินผักหลายเกินไปหรือบ่ เป็นคลื่นใส่ไหมเมื่อคืนก็ได้ลุกมากินบักนาว กับเฮ็ดบักพริก พริกอัน เฮ็ดบักอันแจ่วเฮ็ดพริกกินกับอันบักนาวเมื่อคืนสี่ห้า กินหน่วยหนึ่งเรารู้สึกว่ามันบ่ส่วง มีบักกอกใส่ตำบักหุ่งแหมมันก็สิออกอมส้มอยู่เนาะ กินบักกอกถือลงไปอีกหน่วยหนึ่งหน่วยบักกอกอีกหน่วยใหญ่เด้ เออนั่นล่ะ ยังได้นอนเมื่อคืนเป็นเลี่ยนๆเจ้าของเป็นเลี่ยนๆเป็น อันนี้ใส่มันนำมันน่าสิเป็นตากิน ใส่มันนำเข้าไป น้ำมัน เนี่ยเครื่องเขาสองชุด เนาะเอาใส่รวมมันลงไปมันสิยี่ห้อหยังก็แล้วแต่มันกับมาม่านำกันเบิดล่ะมันก็คือยี่ห้อมาม่าคือกันล่ะยี่ห้อเดียวกันอยู่ เอามากินรสต้มยำ โอ้ตายแล้ว เห็นไหมกุ้งมันสุกแล้วนี่มันไหมหม้อมันนั่นน่ะผักก็สุกแล้วแหละ ดูหมูพี่เพี่หมูสับพี่เห็นไหม แต่บัดนี้ พี่สิใส่มาม่าโอ้ เพียแผ่นมาม่าใหญ่เนาะ